สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็มาดาวน์โหลดที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไป เก็บเหรียญ merit นะครับ วิธีการเก็บเหรียญ merit ก็ นี่แหละครับ Mission War จะเปิดทุกเวลานะครับ ตอน เจ็ดโมงแต่ผมไม่เคยลง สิบเอ็ดโมงบ่ายสอง สองทุ่มและห้าทุ่มนะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ เลือกห้องนะครับตอนนี้ไม่เหลือห้องแล้ว มันจะมีห้องหนึ่งและห้องสองครับ น่าจะเหลือแต่ห้องสองวิธีเก็บแต้มนะครับ ก็มีจากการตีคนหัวแดงนะครับ หัวแดงอย่างนี้เลย แต้มเราจะขึ้นนะครับ ได้ไหมครับ อ่าเห็นไหมแต้มจะขึ้นตาม damage ของเรานะครับ แต้มจะขึ้นตาม damage หรือเราจะให้เขาเป็นคนตีเราก็ได้นะครับ แต่การที่เขาจะตีเรา หรือเราตีเขาก็แล้วแต่นะครับสองอย่างนี้ ต้องมี damage และมีป้องกันนะครับ ไม่นั้นแต้มไม่กระดิกเลยเห็นไหมที่ผมตีเมื่อกี้ ไม่กระดิกเลยนะกระดิกน้อยมาก ตัวเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมี damage มี damage นิดหน่อยผมแนะนำให้มาตีกาอย่างนี้ครับ แต้มนะ เช่นเดียวกันครับตีกา พวก monster กานะครับ ก็ต้องมี damage เช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี damage คุณมาโดนกาตีก็แต้มขึ้น ขึ้นแหละ วิธีการเก็บแต้มนะจะมีคร่าวๆประมาณนี้ กาจะมีตามจุดในแผนที่ตามนี้ครับ ตามธงเลยครับ อยู่ฝั่งคานะครับธงสีฟ้าคือของคา อยู่ฝั่งโคธงสีแดงคือของโคนะครับ ถ้าเราอยู่โคเรามาตีสีฟ้า เราอยู่คามาตีสีแดงครับ อันนี้ครับตีไปเรื่อยๆแต้มจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขั้นต่ำในการทำแต้มนะครับ ต้องให้ได้หนึ่งร้อยนะครับ นี่คือวิธีการเก็บครับเหรียญ merit หนึ่งร้อยขึ้นไป เยอะสุดคือหกร้อยได้หกร้อยปั๊บพอเลย แต่ในอนาคตนะครับ มันจะมี war มันจะมีการ up แต้ม merit แบบใหม่นะครับ เป็น merit platinum ต้องแต้มรู้สึกว่าจะหนึ่งพันมั่งเห็นเขาบอกกัน ยังไม่รู้แต่เอาคร่าวๆอันนี้ก่อน ขั้นต่ำหนึ่งร้อย นะครับทำให้ได้หนึ่งร้อยขั้นต่ำนะครับก่อนที่ war จะจบนะครับ วิธีการจบ war ก็แล้วแต่คนเลยนะครับ บางคนเขาไม่รอเวลาหมด เขาจะสามารถนะครับทำได้โดยการยึด ให้เป็นของเขาทั้งหมดนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ธงเป็นสีของประเทศในประเทศนึงทั้งหมดแล้ว นั่นคือการจบ war เลยนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือสู้กันไปเรื่อยๆครับ จนเวลาหมดนะครับ และระหว่างนี้เราก็ทำแต้มให้ครบให้ได้นะครับ ก็พยายามทำแต้มอยู่ มาตีป้อมก็ได้ครับ ไม่มีกาก็ตีป้อมแทนนะครับนี่นี่มีคนมาตีแล้วแหละแป๊บเดียวเราตายแต้มเราจะหายพวบเลยนะครับไอ้แต้มเราจะขึ้นเยอะมากเลยครับ เปิดปั๊บ แล้วก็ตี นะพอเรามีป้องกันเดี๋ยวดูแต้มจะเพิ่มนะครับเห็นไหมจะเพิ่มเร็วหน่อย แต่ถ้าเกิดผมไม่มีป้องกันนะเขาตี มาสิไปไหนเรา ผมจะวิ่งไปให้เขาตีนะ นี่ครับในกรณีที่ เราไม่มีป้องกันเลยนะเราให้เขาตีแบบคนเทพๆตีนะครับดูคะแนนผมขึ้นนะ ดูตายแล้วเห็นไหมแป๊บเดียว เห็นไหมครับคะแนนแทบจะไม่กระดิกเลยครับ อ่ะขึ้นมายี่สิบแต้มครับ แล้วดูคุณเสียเวลาเกิดนานมาก ในทางกลับกันอย่างที่ผมบอกเราไปตีกาตีอะไรดีกว่าให้เรามี damage บ้างเล็กๆน้อยๆหรือให้กาตีคะแนนจะขึ้นกว่านะครับ อยากจะให้คนตีต้องมี buff ป้องกันคะแนนจะได้พุ่งนะครับไม่นั้นไม่พุ่งเลย มานี้วิธีการเก็บแต้มนะครับหนึ่งร้อยขั้นต่ำหกร้อยคือโอเคแล้วแต่ในอนาคตต้องทำมากกว่าหกร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันที่วิธีการรีเหรียญนะครับ ห้าร้อยเหรียญของเรา เราจะทำแค่ห้าร้อยพอนะครับ จาก merit ของเราที่มีอยู่นะครับ สามพัน สามหมื่นสองพัน ตีไปสามหมื่นสองพัน ห้าร้อยเหรียญจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ผมเก็บมาห้าร้อยเหรียญผมบอกเลยนะใช้เวลาประมาณ วันละวันละสิบเหรียญนะครับ วันละสิบเหรียญกว่าจะได้ห้าร้อยเหรียญก็ตีไปกี่วันนะ วันละสิบเหรียญก็ห้าห้าสิบวัน สองเดือนกว่าครับใช่ไหมไอเดือนกว่าครับเกือบสองเดือนนะครับเวลาการเก็บเดี๋ยวเราไปตัดตรงที่ทำเหรียญกันเลยครับ แล้วเหรียญแต่ละเหรียญมีความแตกต่างไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาแล้วครับผม สำหรับประเทศโพนะครับเราจะมา เรียนที่ เอ บี ซี ตัวนี้นะครับผมสำหรับโพนะ เอาที่ร้านค้าครับผมแล้วก็นี่เลยครับ แลกเลยนะครับ รอบหนึ่งได้ห้าสิบเหรียญเราจะแลกทีละห้าสิบเหรียญนะครับแล้วก็ที่ผมบอกใช่ไหมว่าแต่ละเหรียญ มีความแตกต่างไงบ้างเราไปดูคะแนนเหรียญแต่ละอันครับ ตามนี้เลยครับผม โอเคครับเหรียญได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาแลกกันทีละห้าสิบแต่ก่อนเราจะแลก เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนอันนี้ของประเทศโคส่วนของครานะครับจะอยู่ที่เมืองกรีนนะครับ เรียกว่าเมืองจีนไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าเมือง อะไรไม่รู้นั่นแหละจีนนี่นะครับ เอ บี ซี ตัวนี้ครับถ้าอยู่ประเทศคราต้องมาแลกที่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ แต่ของเราอยู่โปเราก็จะกลับที่ ของเรานะครับ จากแต้มที่เราให้ดูข้างต้นไปแล้วครับสามหมื่นสองพันนะครับ ห้าร้อยเหรียญนะครับเราจะแลกกันห้าร้อยเหรียญเราจะได้เท่าไหร่ ไป ดูกันวิธีการประเมินนะครับวิธีการประเมินก็ใส่เข้าไปเลยอย่างแรกครับประเมินก่อนครั้งแรกไม่มีอะไร ครับประเมินรับนะครับ ประเมินรับเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ครบห้าสิบเหรียญไปก่อนนะครับ อ๋อแล้วก็ผมลืมบอก ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี ได้จากการลงวอลเช่นกันนะครับ ได้จากการลงวอลเช่นกันเลยครับ หรือคุณอาจจะ ไปซื้อเอาก็ได้ครับเหรียญ merit ก็สามารถซื้อได้นะครับผมลืมบอกวิธีการซื้อนะมีการซื้อด้วยอ่าเราได้ ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ พี จากการลงวอเหรียญจากการลงวอจากคะแนนตามที่เราบอกข้างต้นไปหรือคุณอยากจะแบบเฮ้ยผมมีเงินผมมีเงินครับผมมีเงินคุณมาสามารถมาซื้อได้เลยครับนี่นะครับไม่ใช่ผิดอันครับโทษนี่ครับเราสามารถมาซื้อเหรียญ merit ได้ครับนี่เลยครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับ สิบสี่ เอ็ม ถือว่าแพงอยู่จริงๆราคาประมาณ สิบ เอ็ม นะครับ สิบสี่ นี่ถือว่าแพงแล้ววิธีการเอามาขายก็สามารถทำได้นะเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยว่าทำยังไงขายแต่เรามาดูก่อนนี่สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมเอา อ่า ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี เราก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี Server มันจะมีแบบนี้เห็นไหมครับศูนย์ทับห้าร้อยอย่างนี้เท่ากับไม่มีนะครับต้องห้าร้อยทับห้าร้อยนี่คือสามารถเอามาใช้ได้นะครับก็จะราคาขายกันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม อ่าคุณจะมาซื้อเอาก็ได้ครับเพราะว่าต้องใช้ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี ในการเรียน merit นะครับส่วนเหรียญ merit เราลืมให้ดูนะวิธีการ craft ก็เหมือนกันครับคุณจบวอลมาได้เหรียญมาเอามา craft ได้ครับเข้ามาที่ตรงนี้เลยครับเข้าไปรู้สึกว่าแต้มจะอยู่ที่เนี่ยเหรียญ merit โอ้โหแต่ผมไม่อยากเปิดเจ็ดพันมันดูเยอะเกินไปเพื่อนๆอาจจะยากนี่ครับเหรียญ merit ที่เราได้มานะที่เราได้มาไม่นับนะจากภูมิตัวละครเราจะสามารถทำให้เป็นแบบเหรียญ merit ที่ขายได้แบบเมื่อกี้แล้วอันนี้หาจากไหนอ่าอันนี้อันนี้ผมเปิดในแต้มหกพันนะผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่แต้มเท่าไหร่แต่มันมีน้อยกว่านี้นะครับอันนี้นะครับอันนี้นะหาจากตรงนี้เลยครับใช้ห้าอันก็คือหนึ่งเหรียญใช้หนึ่งอันห้าเหรียญก็ใช้ห้าเหรียญนะครับจะใช้ตามกันไปเรื่อยๆนะนี่ครับสามารถซื้อที่ร้านค้าได้เลยนี่ครับสิบอัน ห้าสิบ เอ็ม ตกอันละประมาณ ห้า เอ็ม ครับเท่ากับถ้าเกิดคุณคราฟรวมกับที่ลงวอ สิบห้า เอ็ม เท่ากับได้กำไรต่ออันประมาณ สิบ เอ็ม ประมาณ เก้า เอ็ม หักภาษีแต่ถ้าเกิดราคา สิบ เอ็ม ก็จะเหลือแค่ ห้า เอ็ม กำไรต่ออันนะครับอ่าประมาณนี้นะครับวิธีการ craft เอามาขายแล้วแต่คุณอยากจะขายก็ craft มาขายได้มีแต้มมีแต้มต่ำกว่า หกพัน นะครับแต่เราให้ดู หกพัน เพราะว่าเราหาไม่เจอครับอ่าเราประเมินต่อก่อนเติมไปครับประเมินเรื่อยๆไปก่อนนะผมจะประเมินจนกว่าจะครบห้าสิบเหรียญครับจะให้เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะใช้ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี ตลอดนะครับหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญใช้ห้าสิบนะครับห้าสิบ ดับเบิลยู อี พี นะครับเราใช้ทั้งหมดสอง สี่ทำไมมันใช้ งงไหมหนึ่งเหรียญห้าสิบ อี พี หนึ่งร้อยอ๋อก็สองร้อยก็ถูกแล้วสี่แถว ประเมินไปก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆเห็นไหมจะมีดาวขึ้นนะครับนะ ทำดาวนะครับ วิธีการประเมินก็จะคร่าวๆประมาณอ่ะตอนนี้เห็นไหม เราสามารถประเมินรอบที่สองนี่คือรอบที่หนึ่งอันนี้คือรอบที่สองแล้วนี่ก็จะเขียนว่ารอบที่สองแล้ว นะ เนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งจากเมื่อกี้ไม่มีการประเมินเลยใช่ไหมตอนนี้เป็นหนึ่งเราสามารถกดประเมินได้อีกรอบจะใช้อ่าใช้แต้ม ดับเบิลยู พี น้อยลงนะครับเราประเมินสมมติอันนี้ไม่เอาผมไม่เอาหนึ่งดีกว่า เอาให้เพื่อนดูก่อนเอาแบบคะแนนได้เยอะนี่นี่อย่างอันนี้สมมติอันนี้นะเห็นไหม เราจะใช้ครึ่งหนึ่งของที่เคยประเมินครั้งแรกตอนนี้เรามีสี่ถ้าเราประเมินอีกรอบใช่ไหมกดประเมินปุ๊บ มันน้อยลงคุณสามารถกู้คืนได้นะครับ ปุ๊บเห็นไหมจะกลับมาเป็นสี่เหมือนเดิมแล้วก็ยังประเมินต่อได้อีกนะครับเพราะมันจะเถิบเป็นสองประเมินอีกปุ๊บ อ่ะได้สามน้อยกว่าเมื่อกี้ประเมินขึ้นเป็นสามแล้วรอบนี้เราสามารถกู้คืนอีก อ่ะมาได้สี่เราประเมินอีกรอบหนึ่งปุ๊บมันจะครบเป็นสี่อ่ะสี่เท่าเดิมอันนี้คุณจะกู้คืนก็ได้หรือจะรับก็ได้แล้วแต่เราสมมติกู้คืนก็ได้สี่รับเลยก็ได้สี่แต่ว่าหลังจากนี้ประเมินต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าสุดแล้วเนี่ยกดประเมินไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ มันจะใช้วิธีการนะครับถ้าอยากจะแบบประเมินอีกรอบนึง cash shop ครับแต่มันก็จะเปลืองเงินผมก็คงไม่แนะนำแต่แล้วแต่ความต้องการนะมันจะมีการ สามารถให้ไม่ผ่านการประเมินก็คือเอาใหม่ เริ่มกลับใหม่อันนี้ครับเปลี่ยนให้กลับมากลับมาใหม่ได้หรืออันนี้ครับทำให้มันแบบ ประเมินกลายเป็นแบบ ผ่านการประเมินแล้วให้กลายเป็นที่ยังไม่ถูกประเมินอ้าวไม่ใช่แล้ว เปลี่ยนเหรียญให้กลายเป็นถ้าสามารถประเมินอ๋อ ขอโทษครับอันนี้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 เหรียญที่ประเมินไปแล้วใช่ไหมให้กลับมาเป็นแบบไม่ประเมินใหม่ได้ส่วนอันนี้ครับ ทำให้เหรียญ merit ธรรมดากลายเป็นเหรียญ merit พิเศษแล้วประเมินจะได้ค่าพลังที่เยอะกว่าอ่าประมาณนี้ครับแล้วแต่คนนะผมผมไม่ทำนะมันมันเปลืองเกินไป ประเมินแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนจบแล้วกัน ห้าร้อยเหรียญจาก สาม หมื่นสอง ครับเราจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอ ประเมินไปก่อนนะครับ เราจะเอาคะแนนสูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ หมดแต้มเยอะแน่ครับผมบอกข้างต้นกันเลยว่าหมดเยอะแน่ไปคุยกันยาวๆ ดูเอาละกันจากแสนสี่ที่เราเริ่ม จะเหลือเท่าไหร่นะครับการประเมินห้าร้อยเหรียญ เรียบร้อยแล้ว กันเราประเมินกันมา จากห้าร้อยเหรียญนะครับครับก่อนนี่ครับ เหลือหกสิบกว่านะครับก็คือจากห้าร้อย ห้าร้อยเหรียญ แต้มเรามีทั้งหมดนะครับหนึ่งแสนสี่นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นเหลือเก้าหมื่นเท่ากับเราหมดไป ห้า หมื่น ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี นะครับแล้วผมก็ประเมินแค่ถึง ระดับสี่นะครับผมไม่ประเมินที่ระดับห้าเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำว่าใครที่มี ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี เยอะคุณก็ เรียนไปจนกว่ามันจะครบสี่เลยก็ได้ครับเนี่ยจนกว่าจะสี่ทับสี่เลยอย่างเงี้ยก็ประเมินต่อไป ไปเลยเพราะว่าเรามีแต้มเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แต้มน้อยผมแนะนำว่าแค่ได้สี่ช่องเนี่ย ก็เพียงพอแล้วครับไม่นั้นเดี๋ยวแต้มจะไม่พอใช้นะครับ เรามาดูกัน เราจะได้เท่าไหร่จากสามหมื่นสองนะครับผม สามหมื่นสองหมดแล้วนะครับเราจะได้เท่าไหร่ แต่ก่อนจะได้ผมพาเพื่อนมานี่ก่อนแป๊บหนึ่งขวด ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี ก็สามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับนี่เลยห้า สิบห้า ห้าล้านนะครับ แต้ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี สามารถซื้อที่นี่แล้วก็มากักได้ครับอย่างยกตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับซื้อมา แล้วก็กดใช้แล้วก็กักเห็นไหมครับเอาแต้มของเรามากัก และก็เอาไปขาย นะครับนี่จะเป็นอย่างนี้แล้วเห็นไหม มีแล้วห้าร้อยนะครับ อ่าแต้มถูกใช้ไปเรียบร้อยนะครับ ใช้ไปเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างนี่หว่า อ่ะ เนี่ยใช้กลับไปแล้วนะครับก็กลับมาเป็น ยังไงอ่ะ เอา เอางงงงอ่ะอีกทีไป อีกทีไป นี่นะครับ ศูนย์ทับห้าร้อยอ่าตอนนี้เรามีแต้มผลิตอยู่ที่แปดหมื่นเก้านะครับกดใช้และใช้ครับจะเหลือ ฮะ ทำไมมันเหลือแปดหมื่นเก้าวะ เดี๋ยว นั่น เรากักแล้วถูกป่ะ เรามีแปดหมื่นเก้ามันก็เหลือแปดหมื่นเก้า ลองขายสิมันเป็น ห้าร้อยทับห้าร้อย ลองขายดูนะเดี๋ยวเราไปไก่อีกรอบนึง เพื่อนๆตอนนี้เรามีแปดหมื่นเก้านะ อีกที เพื่อให้หายความข้องใจเราอาจจะพลาดอะไร อ๋อนี่ไง ลดแล้วลดแล้วเนี่ย จากแปดหมื่นเก้าก็เหลือแปดหมื่นแปดเจ็ดอ๋อโอเคกดปุ๊บ อ่ากักมาเรียบร้อยก็เหลือแปดหมื่นแปดเจ็ดอ่าเรากดใช้ ก็จะขึ้นไปแปดหมื่นเก้าเหมือนเดิมอ๋อโอเคโอเค เมื่อกี้เราพลาดเองเมื่อกี้เราพลาดเองมาเรามาดูแต้มของเราดีกว่าจากสามหมื่นสองห้าร้อยเหรียญ เราจะได้เท่าไหร่ วัวไปหนึ่งที หมื่นแต้มมาดีเลย หนึ่งหมื่นแต้มพอดีเลยครับผม จากสามหมื่นสองขึ้นมาเป็น สี่หมื่นสามขึ้นมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแต้ม ก็ สองเดือนครับผม ได้หนึ่งหมื่นแต้ม ก็จะเต็มหนึ่งหน้าต้องใช้ประมาณ ต่อหนึ่งหน้านะ ประมาณ ห้าหมื่นตีไปหน้าละห้าหมื่นครับ หน้าละห้าหมื่น เท่ากับสองเดือนได้หนึ่งหมื่นลงสองรอบนะครับ ย้ำว่าลงสองรอบ หนึ่งเดือนได้หนึ่งหมื่น หนึ่งเดือนได้หนึ่งหมื่นลงวันละสองรอบ ถ้าคุณลงวันละสี่รอบ ก็จะเหลือแค่หนึ่งเดือนต่อหนึ่งหมื่นถ้าลงสามรอบ ก็จะเหลือเดือนครึ่ง นะครับ ต่อหนึ่งหมื่น แต่ถ้าคุณลงวันละรอบ ก็ประมาณสามเดือน สี่เดือนต่อหนึ่งหมื่นได้ครับ เพราะฉะนั้นวอขยันลงเถอะครับ ส่วนใครจะลงมากกว่าสามรอบ หรือลงจะลงสี่รอบ ผมไม่รู้ว่ายากมากสำหรับผม ลงวันละสองรอบก็ถือว่าเก่งแล้วครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการทำ merit ถามว่าสำคัญยังไง โคตรสำคัญครับ เป็นตัวช่วยที่ช่วยเยอะมาก และถ้าอนาคต merit platinum มายิ่งช่วยเยอะเข้าไปอีกนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับกับการทำ merit บอกเลยไม่ทำเสียใจ ลงวันละสองรอบยังรอไปสองเดือนต่อหนึ่งหมื่นแต้ม ก็คิดดูกว่าจะครบสี่หน้า เท่าไหร่ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับกับการทำ merit สู้ๆ bye bye ครับผม
Would never back down. And I said that I would never back down. And I said that I would never back down. I swore that I would never fucking back down.